สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราจะออกเดินทางไปเที่ยวที่กรุงเทพนะคะ ไปกับท่านพ่อ2คนนะคะ ในทริปสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก่อน แล้วก็ออกเดินทางกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาที่ขั้นตอนการแต่งหน้าแต่งตัวก่อนออกจากบ้าน หลังจากตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของเราคือการทาครีมกันแดด เอาจริงๆแล้ว คลิปนี้คือ no sponsor แน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครจ้าง <laughs> แต่ว่าอยากเล่น ก็เลยทำก่อนจริงๆไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปเลย <laughs> ก็คือก่อนอื่นก็ทาครีมกันแดดนะคะ จริงๆครีมกันแดดต้องทา2ข้อนิ้วนะ แต่นิ้วมันพวกทาแบบทาแค่ให้รู้ว่าทา อันนี้หลอดเล็กและหลอดทดลอง เพราะว่าหลอดใหญ่หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปวางไว้ไหน เวลาจะใช้ก็หาไม่เจอ ใช้ครีมกันแดดเวลาไปเที่ยวอย่างเดียวปกติไม่ค่อยใช้ พอครีมกันแดดเสร็จแล้วก็ลิปบาล์ม ลิปบาล์มก็ของ Ingu เหมือนกัน เพราะว่านี่เป็น Ingu lover อันนี้เป็นลิปบาล์มมีสีตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา ก็ทาไปเลย
ก็อยากให้รักอยู่มั่นคง แต่แล้วมันก็จบ แต่แล้วก็เหมือนเดิมอีกครั้ง
คือเพิ่งแวะเซเว่นไปเมื่อประมาณ 40 นาทีที่แล้ว ตอนนี้ก็แวะอีกแล้วนะคะ เพราะว่าท่านพ่อบอกว่าต้องมีขนมขบเคี้ยวตลอดทาง ก็เลยต้องแวะกันบ่อยนิดนึง แล้วก็จะมาซื้อ ขนมกัน แล้วก็ซื้อนมไปกินระหว่างทางด้วยก่อนที่จะถึงที่หมายนะคะ บ๊ายบาย เราก็ถึงกรุงเทพกันแล้วนะคะกำลังจะไปที่ร้านทานุกิชา ซึ่งอยู่ห่างจากนี้อีก 4 นาทีอีก 1.1 กิโล แล้วก็อยู่ที่เจริญกรุง ตอนนี้ก็คือรถแบบเข้ากรุงเทพ สภาพรถแบบติดๆและไปได้อย่างนิดๆ แต่ว่าก็แค่โลเดียวอีกแค่ 4 นาที เพราะจริงๆตรงนี้ก็ติดนิดหน่อยครับผมไปกันตอน นี่มาถึงแล้วครับ ร้านทานุกิ 261 ชา ก็เข้าไปกันเลยนะคะ
Would you even be with me if it's so out of your way? Would you spend your time with me, building a life every day?
น่าจะเปิดนะพัดลมเปิด อยู่
I could be.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 2 ของร้านทานุกินะคะ ก็สั่งมายังทั้งหมด 4 เมนูเป็นมัทฉะลาเต้ฮันนี่พีชเป็นเมนูประจำเดือน เดือนนี้เดือนอะไรนะ เมนูประจำเดือนมิถุนายน1แก้ว แล้วก็เป็นมัทฉะ ซีอิ๊วหวาน เป็นเมนูใหม่ของร้านทานุกิที่เป็น signature แล้วก็ขนมสั่งมาเป็น toast 2อย่างเป็น toast honey butter ของท่านพ่อ แล้วก็ dirty มัทฉะ toast ที่เป็น toast ที่อร่อยมากมากี่ทีก็ต้องกิน แนะนำเมนูนี้ใครมาต้องกิน มัทฉะลาเต้ซีอิ๊วหวานเมนูนี้เพิ่งเคยลองครั้งแรกค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามากรุงเทพเมนูนี้เพิ่งได้เข้ามา ก็คืออร่อยมาก อร่อยมาก มันเข้ากันจนงงว่าทำไมถึงเข้ากันได้ แต่มันเข้ากัน หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เมนูนี้ต้องมาทานุกิเท่านั้น มัทฉะลาเต้ซีอิ๊วหวาน อร่อยจริงไม่ได้รู้สึกแปลกเลยค่ะรู้สึกว่าแบบชาชัดแล้วก็อร่อย เป็นมัทฉะพีชลาเต้เป็นเมนู recommend เมนูที่มีเฉพาะเดือนนี้คือเดือนมิถุนายน ถ้าใครมาหลังจากนี้อาจจะไม่ได้กินแล้ว อันนี้จะชาเบากว่า แล้วก็ body จะไม่หนักเท่าตัวซีอิ๊วหวาน แต่ว่าจะมีแบบความพีชความหอมพีชชัดมาก ดูดคำแรกๆตอนดูดบนๆอ่ะจะไม่ค่อยรู้สึกพีชแต่พอคนแยมข้างล่างรวมไปด้วยน้ำเชื่อมข้างล่างรวมไปด้วย ก็คือพีชชัด แล้วก็จะค่อนข้างมีความหวานขึ้นมา ตัวนี้จะแบบไม่ได้หวานมากเท่าไหร่กำลังดีครับผม
โทษนะคะ เมนูที่มากินได้แค่ที่ร้านเท่านั้น เพราะว่าเมนูนี้จะไม่มี Delivery เลย ต้องสั่งจริงๆนะอันเนี้ย คือถ้ามาแล้วไม่สั่งนี่พลาดมาก นี่ดูความเยิ้ม เนี่ยจะเป็นแบบขนมปังที่หอมเนยมาก แล้วก็แบบ มัทฉะ
กินหมดแล้วครับ อุ้ย อร่อยจริงๆนะเมนูนี้ ถ้ามานี่คือแบบต้องสั่ง คือมัทฉะเข้มข้นมาก ชัดมาก เนยก็คือไม่กลบมัทฉะกลบไม่ลง เกลี้ยง เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลย อร่อยมาก
ต่อไปเป็นการวนหาที่จอดรถเพื่อมาเล่น Ice Magic Fantasy on Ice นะคะ เห็นบอกว่าอุณหภูมิข้างในงานจะประมาณ-15 องศา ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกัน
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ ค่าตั๋ว 1,099 บาท แนะนำว่าใครจะมาให้จองมาก่อนมันจะได้ถูกกว่านี้ เพราะว่ามันแพงมาก
ระวังลื่นด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ wristband
ครับ ต่อเต็มนะครับ
ค่ะ
ระวังลื่นด้วยนะครับ
โอ้แค่ตรงนี้ก็เย็นแล้ว On ice
Oh, yeah. Wait.
อันนี้ฝั่งนู้นเป็นล้อเลื่อนแบบใหญ่ ฝั่งนั้นเป็นล้อเลื่อนแบบเล็ก นี่ก็กำลังต่อคิวไป เลื่อนรถแบบเล็กนะครับผม มือเย็นมากจริงตอนเนี้ย
Time. Everybody needs a
นี่ก็จะเหมือนแบบม้าหมุน เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะทุกคน มือ ไปแล้ว นี่ เคสเดียวผมมาจากตรงนี้ก็ได้ นี่คือว่าที่ตัวอ้นกลมมันเร็วมากมาก มันหนาวจริงๆนะคือมัน-15 องศาตอนแรกคิดว่ามันไม่หนาวแต่ว่าตอนนี้คือมือชาไปหมดแล้วค่ะ จริงๆอันนี้ก็คือดูตอนดูอยู่ข้างนอกก็คิดว่ามันช้าๆแต่ว่ามันเร็วเป็นพักๆเย็นจริงๆครับ มือไม่ไหวแล้วก็เลยต้องออกมาข้างนอกก่อนนะคะอันนี้หลังจากออกไปกินกาแฟกันเข้ามาอีกรอบเขาปิดไฟแล้วก็เปิดไฟสีรุ้งพอดีเลยก็เลยได้เป็นอีก feel เป็นตอนกลางคืน ตอนกลางคืน ต่อแถวด้วยนะ เราก็มีอาวุธเมื่อกี้เราเล่นแบบเดี่ยวๆ อันเล็กๆไปแล้วอันนี้จะถลายทีละ2คนได้เป็นอันใหญ่ มาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็คือมาเดินเล่นแล้วก็หาของกินที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนที่จะนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละก็เดินเล่นหาของกินแล้วก็จะกลับไปนอนแล้ว เคสน่ารักมากอันนี้คือน่ารักมาก แต่ว่า ก็แพงมากเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดว่าเราควรจะตัดใจ แล้วก็ไม่ควรจะใช้เงิน เพราะว่าเอาเงินไปกินดีกว่าน่าจะได้หลายร้านอยู่นะคะทุกคน งานเปิดประตู สวัสดีค่ะ
바람이 불어
วิ่งไปได้
2 โลค่ะวันนี้สรุปว่า Dnf นะคะทุกคนเจอกันใหม่งานหน้า
했 던 조 각 들이 나
เราอยู่กันที่ Roots at สาทรนะคะจะพาไปกินกาแฟกินชา เพราะว่า Roots เขา X กับ MTCS ซึ่งป้าเป็นสายกาแฟและนิวนิวก็เป็นสายชาเขียวนั่นเองครับผมก็เลยพอดีเป๊ะเลย
อ่ะไปกินกาแฟ
นี่ถึงร้าน Roots กันแล้วที่นิวสั่งมาก็จะเป็นมัทฉะบานอฟฟี่แล้วก็มี WCBM ของนิวกับป้าคนละแก้ว แล้วก็มีบัตเตอร์ฟลายที่มี drip มัทฉะ spread นะคะ เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงจะมารีวิวให้ฟัง ตอนนี้อยู่ที่ร้าน The Coffee Club นะครับ มาหาอาหารเช้ากินครับผม แต่ตอนนี้อาหารยังไม่มา
Out of your way. Would you spend your time with me, building a life every day? I could be everything you wanted, I don't mind.
อยู่ที่ MBK Center เพื่อเตรียมไปสัมภาษณ์นะครับผมหลังจากหลงทางอยู่ในลานจอดรถ <laughs> บางนกมัก ไปสัมภาษณ์ออนดีมานมาเสร็จแล้วนะคะ ที่สาขา MBK ได้เสื้อออนดีมานมาด้วยตัวหนึ่ง ส่วนคลิปสัมภาษณ์จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าคลิปออกแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ
ปรับแบบวัตถุผงอ่ะให้
Would you even be with me if it's so out of your way?
เข้ากับน้ำก่อนแล้ว ค่อยเริ่มตี เอาจับเวลาในใจหรือว่าดูว่าฟองมันได้หรือเปล่า
Would you spend your time with me,
ขั้นตอนแรก ก็ speed แบบว่าอย่างที่บอก ครับแต่ให้
building a life every day?
ตีแบบว่าตรง speed เท่าที่ speed ได้มากที่สุด
I could be everything you wanted, I don't mind.
ตรงที่จะพา แล้วก็ขยี้ต่อ
No, is it worth it?
ฟอง
I want you to tell me every time. The water's cold,
อย่าตกใจว่ามัน มีฟองใหญ่นะช่างมัน
I wish I'd known this road isn't the easiest.
เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ฟอง ใหญ่ตกแต่ง
I wanna know
ประมาณสัก3-4
what you told in your mind when you're standing by my side. We could be
แบบว่าเราตีเป็นแล้วก็ฟองแล้วก็อะไรนะฟองอุณหภูมิได้
easily anywhere in the world this time.
นะครับแบบ
We could be
ง่ายมาก เหมือนจะเจอบางคนง่ายมาก เลยตีไม่ค่อยเก่งก็ตีฟองใหญ่
anything we ever wanted. 'Cause why
กับตีฟองเล็กเราเริ่มตีได้ละ
would we
ตอนแรกตีไปแค่ความเร็ว
even not wanna even try
ได้เลย แล้วค่อยๆลด
when this world is everything we wanted?
สังเกตว่าถ้าสมมติว่าฟองมันฟองใหญ่ๆกระจายไปทั่วแล้วเราหยุด
Why
ครับแปลว่า
would we
เป็นเพราะเรา
even not wanna even try
ยังใช้ ไม่นานพอมันทำให้แบบว่าฟอง
when I could be
ครับแต่ถ้าสมมติ เจอฟองใหญ่ก็ยกขึ้นมาแล้วก็ตี
everything you wanted?
ครับก็ ลดฟองให้ระดับ น้ำไว้
We're driving the highways, runaways, forget our past. I won't outgrow this moment, I want it to always last. I don't mind, this is the life I wanted. I wanna know.